แง้มประตูออกมาเราก็จะเจอสภาพประมาณนี้ อันนี้คือยังไม่กวาด ก็จะมีรอย เขาเรียกอะไร รอยจอง <coughs> มีแมวเนาะ มีแมว แมวสามารถเข้าไปได้นะ ถ้ามีชิปอยู่ต้นคอน่ะ จะเข้าประตูบ้านของโอสตินได้ แต่โอสตินมีแค่คนเดียวที่มีชิป วันนี้จะพามาดูสภาพถ้าเฮาบ่กวาดหิมะ เป็นหยังต้องกวาดหิมะ ถ้าบ่กวาดนะ เบิ่งสภาพรถนะ เบิ่งสภาพรถที่จอดตอนกลางคืนน่ะ ณ ขณะที่มันตกอยู่น่ะ ถ้าเฮาบ่กวาดหิมะออก เบิ่งความสูงของหิมะ กับระดับของรถ ล้อรถที่เฮาจะ คือใต้ท้องรถเฮาอะ ใต้ท้องรถอะ มันบ่ได้สูงขนาดนั้นไง เฮาขี่ออกไปนี่ คือมันจะลาดไปหมดเลยอะ คือแบบแตะลาดไปหมดเลยอะ ถ้าเฮาบ่กวาด อุณหภูมิที่มันลดต่ำคักๆ อะ มันจะเฮ็ดเป็นน้ำแข็ง แล้วรถอะ ก็จะไปหล่มอยู่หั่นล่ะ ไปติดหล่มอยู่หั่นน่ะ บ่ต่างกันเลยกับไอ้ กับหยังเกาะ กับไอ้ขี้ตมบ้านเฮาแหม กับดิน ดินเหนียว ดินตมบ้านเฮาอะ เนี่ย รถก็จะประมาณเนี่ย อุณหภูมิที่มันแบบติดลบคักๆ อะ จั่งใดก็ต้องกวาดอะ รถในห้องแอร์ <laughs> รถในห้องแอร์ก็ประมาณนี้ รถฝรั่งมักนอนห้องแอร์ เปรียบเทียบความสูงเนาะ เทียบความสูง ความสูงของหิมะ ถ้าเฮาบ่กวาด เนี่ย ถ้าเฮาบ่กวาดนะ เนี่ย ความสูงอะ ระดับเนี่ย ความสูงของหิมะ ถ้าเฮาบ่กวาดอะ แล้วรถ ท้องรถเฮาอะมันต่ำอยู่แล้วไง โหลดต่ำ แต่ธรรมดาเนี่ยแหละ สากลนี่แหละ ถ้าไม่กวาดก็คือ ถอยออกมาก็คือติดแหง็กเลย ติดแหง็กเลยค่ะ ไปไหนไม่ได้ ติดหล่มแน่นอน บ่ต่างกันแล้วกับติดขี้ตมบ้านเฮา นี่แหละคือสาเหตุที่ต้องกวาดทุกวัน ถ้าไม่กวาดก็คือท่วมบ้าน <laughs> ท่วมบ้าน ประมาณนี้เลย ท่วมบ้าน บรรยากาศโรงรถ เมืองฝรั่ง โรงรถในต่างแดน โรงรถเมืองหนาว เป็นหยังคือบ่เฮ็ดมิดชิด เคยเว้าให้ฟังแล้วเนาะ ทำไมถึงไม่ทำมิดชิด หรือว่าเฮ็ดมีประตอกประตูอิหยังซี้ มันแล้วแต่สถานการณ์ หรือว่าแล้วแต่บ้านหลังนั้น ถ้าเจ้าต้องการแบบใด ความสะดวกสบาย หรือว่าการใช้งานที่แตกต่างกันไป ไม่เหมือนกัน บ่ต้องไปเปรียบเทียบเนาะ บ่ต้องไปเปรียบเทียบว่า ทำไมต้องอย่างง้น ทำไมต้องอย่างงี้ ไม่แตกต่างกันเลย แดดที่ออกมาเมื่อกี้หายไปแล้ว <laughs> โอ้ย งึดหลาย งึดแดด โรงรถเมืองหนาวค่ะ มาฝาก